เอาครับมาแล้วนะครับลูกดอกช่างธง ดูนะครับ หัวพอกนะครับพอกทุกหัว นะครับ
ช่างธงแอบทำ
ช่างธงแอบ หัวพอกพอกทุกหัว สนใจสั่งได้นะครับ ห้าดอกสามร้อยไม่รวมส่ง ลูกดอกทดกำลัง นี่ครับ
ร้อนนะพองเลยนะ
การทำ จะล้วงลึกล้วงตื้น ก็ล้วงได้นะครับเราทดกำลังไว้ที่เงี้ยงสอง
ล้วงยังไง ล้วงยังไง
ล้วง อย่างนี้ไม่ใช่ครับ <laughs> ล้วงลึกครับล้วงน้ำครับล้วงน้ำลึกครับ สนใจสั่งได้นะครับห้าดอกสามร้อย ไม่รวมส่งไม่มีเก็บปลายทางนะครับพวกผมไม่มีหน้าร้านทำกันเอง
ดีก็ใช้ไม่ดีก็เพี้ยงทิ้ง
ดีก็ดีดีอะไรนะ
ดีก็ใช้
แล้วถ้าไม่ดีอ่ะ
ก็เพี้ยงทิ้งดิ
<laughs> ครับ
ง่ายๆ สุภาเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนสุภาเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนคำ ที่เขาพูดพูดกันอะ คำปริญาณตนของของช่างเหรอ
ปฏิญาณตนของช่าง
ดีก็ใช้ไม่ดีก็เพี้ยงทิ้ง
<laughs> สโลแกนสโลแกน
เออสโลแกน
ดีก็ใช้ไม่ดีก็เฟี้ยงทิ้งไปนะครับ
ดีก็ใช้ครับ
นี่ครับ แต่เราก็ต้องไปเจียอีก เรามาดูกัน เออมีคนถามว่าทดกำลังแบบไหนนะครับนี่ครับเราทดกำลังเป็นเงี้ยงสอง จะเราจะมาอยู่ใกล้มากเลยใกล้กับปลาย อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไกล
ปลายไกลครับจะอยู่ใกล้กับไกลมาก เราทดกำลังให้ลูกดอกล้วงลึกขึ้น เราจะทำให้ลูกดอกไม่ฉลับนะครับ จะทำให้แบบว่าลงตรง ต้องลองนะครับของแบบนี้ ไม่ลองไม่รู้ ถ้าอยากรู้ก็ต้องลอง ดูครับมือพองหมดเลยครับ
ถ้าเป็นไกของ F-Man อ่ะจะพอดีเลย
ไกของ F-Man F-Man นี่ไกแบบไหนอ่ะ
ไกกล่องของ F-Man อ่ะที่เป็นแกะสลักเป็นตัว F แล้วก็ขีดแล้วก็ ภาษาอังกฤษอะไรอ่ะ ที่เราใช้กันอยู่แล้ว
F-Man นี่ภาคไหนเนี่ย
นั่นมัน X-Men
<laughs> อ๋อ X-Men นะครับไม่ใช่ครับคนละเรื่องครับ <laughs> ดูครับใส่ใจทุกรายละเอียด ยากนะครับกว่าจะได้ขึ้นมาแต่ละดอกแต่ละดอก
อย่ายิงขาดกันบ่อยดิ
งมบ้างครับยิงติดก็ลงไปงมบ้าง
ลงมั่งหัดลงมั่ง ลูกดอกดีๆหัดลงมั่ง
ไม่ได้ง่ายๆครับต้องหลบหัวนงหัวหน้าหลบ ต้องหลบหัวนงหัวหน้าบ้างอะไรบ้าง
หัวหน้าคอยนี่ให้อยู่
เป็นแบ็คอยู่ฮะ นี่ครับ รอช่างครับเก็บรายละเอียดแล้วช่วงนี้ฤดูกาลกำลังจะออกนะครับลูกดอกก็เลยต้องพร้อมหน่อย ของมันต้องมีนะครับ สั่งกับเราได้ เก็บรายละเอียดแล้วเดี๋ยวเรามาดู คลาสสิกแค่ไหน ดูครับ
ก็จะประมาณนี้
ดูเงี้ยง ดูเงี้ยง เนียนนะครับเนียน เงียงล่างนี่ครับทดกำลังนี่จุดของเราเลยทดกำลัง จะอยู่กับใกล้ไกลมาก นี่ครับ
ตูดก็จะเจียประมาณนี้
เนียนครับ
เห็นไหม ตูดนะ
ไม่มีฉลับไม่มีเลี้ยวไม่มีไซส์
มีแต่กระโดดข้าม
มีแต่กระโดดข้ามปางเดียวครับ
อืมแม่นจัด
เดี๋ยวเย็นนี้จะไปลองให้ดู มาครับเดี๋ยวเรามาลองลูกดอกให้ดู ลูกดอกช่างธงทดกำลัง นะครับเดี๋ยวเรามาลองให้ดู
ลองด
นี่ครับ
ู ลงน้ำก็พอแล้ว
นี่ครับเราทดกำลัง มาไว้ที่เงี่ยงสองนะครับ เงี่ยง
มันจะใกล้กันมาก ปกติบางทีเขาทำจะอยู่ประมาณนี้
นี่ครับ
ประมาณนี้ ปกติ
อืม
นี่เรามานี่เลยใช้ช่วงชักให้คุ้มค่าที่สุด
อ๋อ
ลองดู
เรามาลองดู อุ้ยโดนแล้วครับ โดนแล้วครับ อุ้ยโดนแล้วครับ อันนี้มาลองลูกดอกนะครับ อุ้ย อุ้ย บอกแล้วขึ้นมาไม่ใหญ่นะไม่เล็กนะ อุ้ยเต็มกับบานครับ มาลองลูกดอกกันเนี่ย อุ้ยหันมาอีกทียิงไปแล้ว
จับให้หน่อยเดี๋ยวพี่ลงไป
เดี๋ยวจับให้เขาก่อน
จับไว้ก่อนนะ เอาไง
เอาเอา
เนี่ยนะ
นี่ครับลูกดอกลงตรงดิ่งนะครับไม่มีฉลับ
ไม่มีฉลับ ใช้ได้ใช้ได้
นี่ครับโอ้โห มาลองลูกดอกกันเนี่ย
สองโลกว่าใช่ไหม
น่าจะมีอ่ะ
อะไรครับเนี่ย
โอ้โห แล้วบอกว่าตัวเล็ก
มันมีตัวเล็กอีกตัวนึง
ใครยิงมาเนี่ย
พี่ป๋องไง
แม่คอกเหรอ
ไม่มีไม่ใช่แม่คอก
ปลาเขาจรมาจากไหนไม่รู้
อุ้ยเลือดเต็มเลย
โอ้ยดูดิกระบาลแตกเลยนะครับ
ที่ไหนนะพี่สามห้า
นี่อ่ะ
ลูกดอกช่างธงเขากำลัง
เนี่ยเหรอที่มาเมื่อไหร่เนี่ย
ลูกดอก กูขี่มึงขี่สวนมาลงไปเก็บลูกดอกไม่เห็นเหรอไอ้เจมม้วนปืนขึ้นมาให้กูเนี่ย
นี่ครับ
เออมันขึ้นมาเมื่อกี้เหรอ
เออ
ดูดิใหญ่กว่ามืออีก
อุ้ย อะไรครับเนี่ย โลกว่ามั้งอะ
สองโลกว่าน่าจะมีสองโลครึ่งอ่ะตัวนี้
เข้ากับบาน
นี่เลือดหยดเต็มรถเต็มพื้น
เข้ากับบานเลย
โอเคเดี๋ยวยิง
แก่จัด
เดี๋ยวให้พี่เขายิงให้ดูอีกทีหนึ่ง
เจมปืนไปไหนแล้ว
ปืนอยู่นู่นพี่วางอยู่นู้น ให้พี่เขายิงให้ดูอีกทีหนึ่ง นี่ครับลูกดอก
ลูกดอกช่างธงนี่สุดยอดจริงครับ
อืม
รีวิวได้
นี่ นี่มาลองลูกดอกกันนะครับ
เม็ดเดียวเลยตรงไหนตรงนั้นเลยครับ
นี่ เจ๊ วิ่งหู ขึ้น มาดูนะครับ เดี๋ยวลองให้ดูอีกไม้หนึ่งว่าเป็นไง
แต่ไปเหลืองนี่ดีกว่า
แต่ อ่ะ
นี่เหลืองเล็กๆกันนะ
อ่ะ
ไอ้มือปืนใจเย็น
อืมลงดีนะครับ
ลงดีอ่ะ
ลงดีนะครับดูจากไพ่ก็รู้
ตรงดิ่งเลยอ่ะ
ของจริงครับ เฮ้ยอะไรมันนี่เลยวะ
เฮ้ยอะไรวิ่งคู่มาเลยวะ
เรื่อง
มาอะไรวะ
อะไรวิ่งมาเป็นคลื่นเลยนะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะนะ
ใจเย็นๆ
ปลาเสือ
โถ่เอ้ย
โอ้โห
โอ้
ปลาเสือ
แล้วเขาวิ่งลู่มาเลยนะ
<laughs>
วิ่งคู่มาเลย
เดี๋ยวครับฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวใครสนใจลูกดอกสอบถามได้นะครับ ห้าดอกสามร้อยไม่รวมส่งนะครับ ช่วยกันอุดหนุนได้ เรา เป็นพันธมิตรกันอยู่แล้ว มีหมายแลกเปลี่ยนได้ จอดรถยังไม่ถึงสิบนาทีเลยครับพวกเขาเล่นแล้วเนี่ย โอเคครับติดตามกัน